ครับสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อันนี้อยู่ในรายการเพาะเหล็กนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Freddy's World กันนะครับ นี่ครับผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอันใหม่เลยนะครับ yes เอาเป็นแบบนี้ เอาแบบ normal ก่อนนะครับ hard mode อย่างค่อยว่ากันนะครับ เอาแบบทีมเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะนะครับ ขี้เกียจอ่านนะครับ ผมอ่านไม่เป็นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันดังเกินจะขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันแบบเสียงเพลงมันดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับหาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เสียงมันดังมากเลยนะครับ ช่างมันนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะพูดดังๆนะครับ เพราะว่าเสียงเพลงมันดังมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าเสียงเพลงมันน่าจะดังนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นเกมแบบนี้นะครับ แนว สาม ดี นะครับ ผมชอบเล่นมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ part แรกนะครับ เดี๋ยว part สอง part สามเราค่อยว่ากันนะครับ ทำไมครับ โอ้เจอเลย บัสกัด ไม้ถอย คัพเค้กมีเลือดนะอันนี้มีเลือด jump scare ก่อน ถ้าพิซซ่าวิวนะครับ เลเวล เลเวลพวกนี้ยังน้อยอยู่นะครับ damage มันก็เลยเบามากเลยนะครับ ถ้าถ้ามันเลเวลเยอะแล้ว damage มันจะดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา ที่เออเราจะไปหาตัวแบบ นี่ครับกล่องแดง เราจะพยายามหานะครับ นี่ครับ ถ้าเราเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นเรียกมันจะเรียกว่าบั๊กนะครับ มันจะไปสถานที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับ Golden Freddy กันนะครับ ฉันดีใจมากเลยนะ ฉันว่านะ นายควร ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ เพราะว่าฉันน่ะเห็น เออ ฉันน่ะเห็นโลก เออ มันจะมีโลกใหม่ๆด้วยนะ นายอาจจะชอบนะ แล้วนายลองเข้าไปในบั๊กนี้ดูสิด้านหลังฉันล่ะ มันจะหมายความว่าให้เราเข้าไปในบั๊กนะครับ นี่นะครับ เข้าไปในบั๊กต้นไม้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมค่อยดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปนะ แป๊บเดียวมันมาบั๊กแล้วครับ มีเจนซองไปพบ บุ้ม โอ้ยเจ็บนะฮอตชีส โอ้ยโอ้ยเจ็บพิซซ่าวิวโบโบโบ อย่างแรง เลเจม เรียบร้อย อัพเลเวล เดี๋ยวเราจะไปบักเลยนะครับเราว่า จะไปบักเลยนะครับ นี่ครับบักมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะลายตานิดนึงนะครับพ่อลายตาขอโทษด้วยนะครับ ทางนี้ไม่น่าจะใช่มั้งครับ แจ็คโอบันนี่ มันเป็นอันนี้มันจะเป็นของฮาโลวีนนะกิจกรรมฮาโลวีน ต้องไปทำกิจกรรมนะ นี่ไปโลกต่อไปไปนะครับเมืองต่อไปแล้วอ้าว พิซซ่ายู jump scare เจซอง แฮปปี้เจมเจน อะไรพิซซ่าวิวอ่าน บันเจม เพิ่มเลือดระหว่างสองนะครับเอ้ยระหว่างโจมตีนะครับระหว่างสอง โอ้อันนี้ไม้ทอย ปลาไม้นะครับ กด R เพื่อวิ่งได้นะครับเอากดผิด บายเจม ครับเค้กฮิวครับฮิวเลือด เอออะไรดีวะไม้ทอยเหรอ ครับเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกับ Golden Freddy นะครับ ดีมากเลยนายลองไปกดปุ่มสิผมกดแล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมีพวก monster ที่มันมีเอฟเฟกต์เหล่านี้นะมัน มันน่าดีใจมากเลย ฉันว่านายต้องชอบแน่ เดี๋ยวฉันเอออะไรวะ นายลองไป แถวๆนี้สิมันจะมีอะไรมากมายเลยนะระวังอันตรายด้วยเด้อ Golden Freddy นะ เออเดี๋ยวผมจะมาสอนเก็บหีบแดงนะครับเก็บหีบหีบแดงน่ะมันจะได้ชิปนะครับไหนชิปแบบนี้ครับมีโอกาสได้ชิปนะเอา พิซซ่าวิว แล้วอันนี้ผมไปดูของ พี่แบงกาโมด้วยนะผมไปดูของพี่แบงกาโมมานะครับ อย่าอย่าเอออย่าลืมไปติดตามพี่แบงกาโมด้วยนะอันนี้ เขาไม่ได้มา เออไม่ไม่มาเออผมแค่แบบอยากให้ทุกคนรู้นะถ้าทุกคนแบบว่ายังไม่เข้าใจอะไรคร่าวๆไปดูแบงกาโมพี่แบงกาโมได้นะครับ หุ้ยตัวอะไรมา เวลบันนี่ จะไหวไหมเนี่ยขอบเค้ก จำสแกนก่อน ตุบ ปุ๊บ ไม้ทอย อ่าอะไรคัพเค้กเหรอเลือด อุ้ยแตก บัตรเจม สวิตสวิต ก่อนก่อนไม้ทอย เบิร์ดเดย์ perfect ball เฮ้ยผมจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยมันแยกชิ้นส่วนผมอะ perfect ball ไม้ทอย จะไหวไหมนะ เอา perfect ball ไปไปรอบ คัพเค้ก เลือด ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้คือผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับว่ามันจะเป็นด่านตอนแบบไปด่านต่อไปยังไงนะครับอันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมไปดูของพี่แบงค์มานะครับ เอ่อสปีดซอง สวิตสวิตกัน เบอร์เดย์ เอาละนี่เหรอปาร์ตี้ฟืบ ฮัปปี้เจม ฮัปปี้แจม ไม้ทอยปรับ เออลีเจนซอง ใบเจม ฮิวเลือดฮิวเลือดมาพิซซ่าวิวพิซซ่าวิว บูม ใบเจมเอ้ยผมกดผิด คัพเค้กคัพเค้กนิวนิวนิวพิซซ่าวิว บูม สวยแล้วทุกคนผมแพ้แน่ แฮปปี้เจม เอ้าคัพเค้ก เฮ้ย สวิตก่อนสวิต เอามาโดนแยกชิ้นส่วน ไม้ทอยไม้ทอยปุ๊บ ผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะ วอเตอร์ฮอต ไม้ทอยปุ๊บ อุ้ย เอ้ยผมแพ้เอ้ยไม่ไม่ไม่ ผมแพ้เรียบร้อย เรียบร้อย game over แพ้เลยนะครับโดนบันนี่บันนี่ลันที่ล่างเปิดหน้ากากนะครับอืมผมไม่ไหวอ่ะอืมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเจอ ตอนเดี๋ยวเราต้องไปหาไอเราต้องไป up level ก่อนนะครับ สู้แบบนี้ไม่ไหว เดี๋ยวเราจะไปหาของกันครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาวันนี้เราจะมาสอนหากล่องแดงกันนะครับ กล่องแดงนี่คือหาชิปนะครับเอาไว้ เอา ฮอตชิต ไบเจมไบแจม เอ่ออะไรเลเจนด์ชอง พิซซ่าวิว ตูม ไบแจม จัมสแกร์ ไม้ทอยโบง เอออะไรนะปาร์ตี้ฟอร์เวอร์ดอ่ะ ไบแจมอีกรอบ บู ยังไม่ตายก่อนเอาฮอตชีสไป เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน <laughs> มาได้ ได้ อี พี มาหกสิบนะครับส่วนโทเค็นเอาไปทำอะไรได้สามารถซื้อตัวตัวเสือคอนได้นะครับเอ้ยซื้อสัตว์เลี้ยงซื้ออะไรพวกนี้ได้นะ เออผมจะจะไปเดี๋ยวผมจะพามาทำบั๊กนะครับ โอ้ย บายแจม เราต้องมาแบบว่า เราจะมาปั๊มวิวกันนะครับ พวก พวกแบบว่า คนใหม่ๆจะต้องดูก่อนนะครับว่า ไม้ทอยปุ่ม เพราะว่ามันจะต้องเราจะอยากเราจะไปต้องไปตีบอสก่อนครับ ตัวอะไรอะ แฟนทอมบีบี คัพเค้ก พิซซ่าวิว โอ้ บายเจม วิเจนซอง จำสแกร์ไปก่อน พิซซ่าวิวไป โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะสู้ไหวไหมเนี่ย เร็วเร็วชิดชิด ชิดไอ้ฮอตชิดฮอตชิด ลดเลือดลดเลือดรัวๆสวิตสวิต ไม้ทอย perfect อ่าอันนี้ hot water อ่า perfect block อีกรอบ เอา jump scare jump scare Birthday birthday อันนี้ไปอีกรอบ มาชาปับปับกันรัว water hot ร้อนร้อนเรียบร้อยเราได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับถ้าเราฆ่าตัวอะไรครับที่มันแบบเป็นเนี่ยขึ้นแบบเนี่ย you have the new party นะครับนี่ครับได้มาแล้วนะครับ Phantom บี บี นะครับ ผมจะเอาเป็นอะไรออกหรือว่า ฟ็อกฟ็อกซี่ก็ดีนะครับ ชิกะก็ดีนะเพราะว่ามันฮิวเลือดได้ ผมว่าผมเอาไอ้นี่ออกเลยไหม ผมว่าเอานี้ออกดีกว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยดีอะไรนะครับ แฟนตอมฟ็อกซี่นะครับ นี่ครับไปเมืองหิมะกันครับ เอ้า มาดูนะครับ Toxic Balloon บุ้ม สายติดพิษนะครับติดพิษติดพิษโอ้ย อันนี้ Legend สองครับ เอออะไรกลมบอ ทำอะไรได้ครับอ๋อลด ลดการโจมตีครับ ฮอตชีต เอา ผมน่าจะเอาอันนี้มาเนาะ พิษ เอ่อใบแจมอ๋อไม่ทัน ชนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเอากล่องแดงนะครับผมไปดูทิกจากพี่แบงค์มานะครับ กล่องทอง เรามาเอากล่องกล่องนี้ก่อนเอ้า <laughs> ทุกคน ฮอตชิต โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ บอลลูน เอาแฮปปี้เจมไปเลือดเลือด ฮุก ชีวิตรัวๆครับ ไบรท์กัด ฮอตชิต เห็นปลาลูกโป่งมิด สวิตสวิต สปีดสอง อุ้ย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 โดนโดนพิษชีสรัวๆครับพิษกับชีสรัวๆครับ น่าจะเผ็ดน่าดูเผ็ดกับเออเนี่ยได้ชิปมาแล้วนะมาดูชิปกันครับ ชิปนี้คืออะไรครับ Quick Start Party ยูเออคุณ และปาร์ตี้ คืออะไรครับ Element อันนี้ผมไม่รู้ครับผมกดไปก่อนนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับเราใส่ไปก่อน มันจะทำให้ปาร์ตี้เราแข็งแกร่งเหรอครับหรือว่าอะไรนะไม่รู้นะ เอ้าเจออีกแล้ว เรากดรันก็ได้นะผมขอกดรันเดี๋ยวผม ไม่ค่อยอยากเล่นเดี๋ยวผมจะพาไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเสียเวลารัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการ ว่ามันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวมึง เอ้ากล่องทองหาย ตอนนั้นเราเจอกล่องทองอยู่เลย เอ้า เงาเงารันรัน ช่างมันครับ เดี๋ยวซับ blocking เอ่อ ช่างมันนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อย เดี๋ยวผมมองเออเดี๋ยวเขาเรียกอะไร ถ้าผม มีแอปตัดต่อแล้วถ้าผมตัดแต่ตัดต่อได้แล้วเดี๋ยวผมจะเขียนซับไว้นะครับบางอันนะครับ ต้องค่านี้เพื่อผ่านนะครับมามันวิ่งได้นะมันวิ่งไม่ได้นะครับ บายเจมไปงาน ไม่ผมแตกแน่ขับเค้ก ฮอตชิดฮอตชิด ขับแบนทิ้งมัน ขับเค้ก มาชาบับปับกันรัว ชื่อออโต้ฮอต เออผมขนาดผมใช้พิษไปแล้วมันยังยิงไม่ได้เลยอ่ะเออมันยังไม่เจ็บเลยครับ ชี้ไปดิชี้ร้อน เฮ้ยบอลลูนผมจะแตก เอออันนี้ไปบัสเจม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาไม้ทอด เอ้าไม่เฮ้ยบอลลูนจะช่วยไหมเนี่ย น้องไหวอ่ะมาน้องไหวอ่ะเรียบร้อยแตก โอ้สี่ร้อยห้าสี่ร้อยห้าสิบ โอ้โบโบ นี่นะครับเราก็มาถึงตรงที่เราจะทำบั๊กกันแล้วนะครับ นี่ครับถ้าเราให้เดินเดินมานะครับ นี่ครับแล้วเราจะเห็นก้อนหินก้อนนี้นะครับให้เราเดินไปเลยนะครับ ครับเดิน ครับเดินไปเลยครับ นี่ครับเราก็จะได้บั๊กมาอย่างนี้แล้วนะครับ เฮ้ยเราไม่สู้กับไอ้นี่ครับ นี่ครับมันเป็นตัวอันตรายครับ มันวิ่งไม่ได้อีกเอ้า วิ่งดิ โหเราวิ่งไม่ได้นะผมกด อา ค้างนะครับ เอ้า อะไรเงี้ย วิดฟ็อกซี่ มันน่าจะเป็นฟ็อกซี่คนละตัวนะครับ ไบรท์กลับไปดิฮุก ถ้าคุณมาตรงนี้แล้วคุณระวังหน่อยนะเพราะว่าตัวมันมีแต่ตัวแบบว่าโหดมาก ไบแจม คัพเค้กแบน เอ่อโอ้ยโดนฮอชิต ท็อกซิกบอลไปหน่อย ไบรท์ มาคัพเค้ก ไม้ไม้ทัส เอาชีสมาชีส มันมันจะสุ่มสุ่มนะครับว่าเราจะได้เป็นอะไรครับชีสชีสเออสวยนะครับเรียบร้อยชนะนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนี่ได้ปาร์ตี้มาใหม่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ วิด เวอร์วิเลสฟ็อกซี่นะครับ ฮอตชีสองเราเอามาแทนฟ็อกซี่นะครับ อันนี้มันจะมีเลนเดย์กับฮอตชีสองนะครับ เอนโดศูนย์หนึ่ง นี่ครับเราก็เดินไปเลยนะครับเดินเดินนะครับ เออหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเราจะเจอกับต้นไม้ต้นนี้นะครับให้เราเดินไปเลยนะครับนี่แล้วก็จะได้ชิปมาใหม่นะครับ เรามาดูกันนะชิปนี้เป็นชิปอะไรนะครับ เอ่อ S Q and E S C Key and Block คืออะไรครับ Phantom Mark เกม นี่นะครับอืมแล้วเราก็จะกลับไปแล้วก็ต้อง เนี่ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วไม่ไม่เจอ พอเราจะกลับเราก็เดินไปเลยนะครับเดินเดินผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วมันก็เกิดติดสถานะแบบนี้ครับ นี่ครับพอเราเราเดินเดินแล้วพอเราเราไปตรงนั้นมันจะติดสถานะบั๊กแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะเดินอะไรไม่ได้เลยนะครับ เออเราเนี่ยมัน นี่ครับ มันก็จะติดสถานะแบบนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปต่อไป จะเป็นอะไรรอติดตามกันได้เลยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย